せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่สามสิบเอ็ด หลิวเจ้าอี้ก้มมองสภาพดูไม่ได้ของตน แล้วไล่สายตาไปยังความหม่นหมองยุ่งเหยิงทุกส่วนในห้องแห่งนั้น ลมหายใจของนางเริ่มมั่นคงและนิ่งสนิท พร้อมกับร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาฉับพลัน มิใช่ว่าคุณหนูตั้งใจมาที่นี่เพื่อผูกใจคนผู้นั้นหรือเจ้าคะ นี่ท่านไม่ได้พบกันมากี่วันแล้ว ที่พยายามมาทั้งหมดจะคุ้มหรือเจ้าคะ อีกทั้งบ่าวคิดว่าเรื่องพี่หลวนซีนี้ คุณหนูน่าจะใช้ให้คนผู้นั้นเห็นใจสงสารได้ พอเห็นว่าหลิวเจ้าอี้ยอมฟัง เสี่ยวชิงจึงพยายามชักแม่น้ำทุกสาย เพื่อพานางออกจากวังวนของความทุกข์ สาวใช้ขยับไปกุมมือหลิวเจ้าอี้ที่ในตาอ่อนแสงลง บ่าวโง่เขลาไม่รู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควร แต่เห็นคุณหนูเป็นเช่นนี้แล้ว บ่าวปวดใจยิ่งนัก หากคุณหนูทุกข์ใจจนไม่อาจข่มได้จริงๆ ก็ให้สงบใจ แล้วหาโอกาสลองไปปรึกษาคนสกุลเจิน ดีหรือไม่เจ้าคะ อย่าได้ทำร้ายตัวเองเช่นนี้เลย อีกทั้งท่านทำเช่นนี้ ยิ่งทำให้ในท่านไม่พอใจ สงสารฮูหยินมารดาท่านนะเจ้าคะ หลิวเจ้าอี้จ้องเสี่ยวชิงเงียบๆ นางรู้สึกราวกับเพิ่งได้วิญญาณตัวเองกลับคืนร่าง รู้ตื่นรู้แจ้งขึ้นมา หลังจากที่ตกอยู่ในวังวนของอารมณ์ที่ไม่มั่นคงมานาน ดูท่าพวกมันต้องการให้เป็นเช่นนี้แน่ ทำให้นางกลายเป็นบ้าไป หวังประโยชน์เช่นนี้ใช่หรือไม่ พวกสารเลว ใบหน้าของหลิวเจ้าอี้เหี้ยมขึ้น แต่ไร้วี่แววของการขาดสติและพร้อมจะทำลายข้าวของดังก่อนหน้านี้ คอยดู ให้พวกมันคอยดู หญิงสาวพึมพำ กล่าวโทษว่าหลายวันที่ผ่านมานั้น ตนเสียอาการขนาดนี้ เป็นเพราะแผนชั่วของผู้อื่น ข้าจะเอาคืนเป็นร้อยเท่าพันทวี หลิวเจ้าเว่ยถือโคมกระจกอยู่ในมือ ขณะที่นั่งประจันหน้ากับฮ่องเต้อู่เหอตี้ในเรือไม้ใบหน้าของโฉมสครานไม่สู้ดี นางไม่คิดว่าการพายเรือเล่นในสระยามวิกาลที่ทุกทิศมืดสนิทนั้นเป็นความคิดที่เข้าท่า ใต้เท้า ข้าน้อยไม่อยากได้บัวแล้ว อีกอย่างมืดสนิทเช่นนี้ เกิดพายไปชนสิ่งใด หรือพลัดตกน้ำตกท่าขึ้นมา จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะเจ้าคะ นางพยายามกล่อมให้เขาพายเรือกลับท่า แต่คนฟังทำดั่งว่าเสียงนางเป็นเพียงลมพัดผ่านหญิงสาวยู่หน้าไม่พอใจเมื่อถูกทำเมิน เขาออกแรงพายเนิบช้าไปเรื่อยๆ ท้ายสุดจึงเป็นหลิวเจ้าเว่ยที่ตัดใจ ยกโคมขึ้นเพื่อมองเวิ้งน้ำรอบตัว เราจะไปที่ใดกันหรือเจ้าคะ ดูท่าเขาจะมีจุดหมาย เพราะเส้นทางที่พายมา ไม่คล้ายว่าจะวนชมบัวตูมในบึง เจ้าคงไม่รู้ วังดิ่งซานมีสระน้ำหลายแห่งและทุกแห่งล้วนเชื่อมโยงต่อกันหมด เขามองหน้านาง พลางเล่าเสียงทุ้ม หากพายออกจากสระนี้ไป ก็สามารถมุ่งหน้าไปได้ทั่วทั้งวัง เป็นเช่นนี้ สมเป็นพระตำหนักฤดูร้อน นางยิ้มพลางผงกหัวรับรู้ คิดไปแล้ววังแห่งนี้ก็ออกแบบมาเพื่อหลบร้อนจริงๆ ใช้ทั้งน้ำ ทั้งต้นไม้ ไม่ว่าที่แห่งใดก็ดูร่มรื่นไปหมดข้ามีที่หนึ่งที่ชอบ แต่ไม่ได้ไปบ่อยนัก เขาจ้วงฝีพายเป็นจังหวะมั่นคง แล้วเอ่ยปากเรียบเรื่อยดูสบายใจ เป็นที่ใดเจ้าคะ เมื่อทำใจว่าคงไม่อาจกระโดดน้ำว่ายกลับขึ้นฝั่งได้ในตอนนี้ หลิวเจ้าเว่ยก็กลายร่างเป็นหนูน้อยช่างซักเขาไปเสียเลย ถึงแล้วเจ้าจะรู้เองเขาว่าเช่นนั้น เจ้าเว่ยยกโคมขึ้นส่องเวิ้งน้ำ เห็นเรือของตนเคลื่อนผ่านดอกบัวนับร้อย ก็ให้รู้สึกแปลกใหม่ยิ่งนัก เจ้าว่าไปแล้ว ข้าน้อยก็อดเสียดายไม่ได้ ที่ไม่ได้ร่วมชมการแข่งชูจี ไม่เช่นนั้น ใต้เท้าคงได้ช่วยข้าน้อยดูคนแล้ว ชายหนุ่มลมหายใจสะดุดอยู่บ้าง เมื่อนางกล่าวขึ้น แต่ภายนอกกลับยังนิ่งสงบเจ้ามีบุรุษที่หมายปองอยู่แล้วจริงๆสินะ หาใช่การหมายปอง นางคลี่ยิ้มหวาน เพียงผู้ใหญ่เห็นควร แต่ข้าน้อยไม่เคยสนิทสนมกับฝ่ายนั้นมาก่อน พบกันครั้งล่าสุดนั้นยังเด็กกันทั้งคู่ หากวันหน้าต้องแต่งงานกัน แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนเช่นไร ก็ทำให้ใจข้าน้อยไม่อาจสงบได้พระเนตรคมจดจ้องใบหน้าที่ซ่อนความรู้สึกเป็นทุกข์เอาไว้ภายใต้รอยยิ้มบางนั้นอย่างไม่วางตา ใต้เท้าเป็นขุนนาง คงรู้จักคนมาก หากวันนั้นข้าน้อยได้ไปชม วันนี้ข้าน้อยคงได้ถามท่านแล้ว ว่าคนผู้นั้นแท้จริงเป็นบุรุษที่ข้าควรวางใจได้หรือไม่ บอกชื่อมาสิ เผื่อข้าจะรู้จักเขากดเสียงต่ำลง โฉมสะครานผินหน้าหนี แล้วหัวเราะเสียงใส ข้าน้อยมิกล้า ไม่ได้พบแล้วก็แล้วไปเถิด เขาทอดสายตาสู่เวิ้งน้ำกว้าง เรือน้อยลอยลำคล้ายดั่งว่านางเป็นเทพธิดาที่กำลังลอยผ่านหมู่ดอกบัวสวรรค์ ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากออกเรือนไวๆหรอกหรือ เขารู้สึกขมฝาดในลำคอ หากมีคนที่ผู้ใหญ่เห็นชอบเช่นนี้แล้ว จะต้องคิดมากอะไรอีก ท่านเองก็เคยกล่าว สตรีนั้นชั่วชีวิตแต่งงานได้ครั้งเดียว แม้ผู้อื่นจะเห็นชอบแล้ว แต่ข้าต้องอยู่กับเขาไปชั่วชีวิตที่เหลือ ข้าย่อมต้องอยากรู้นิสัยใจคอของคนผู้นั้นเป็นธรรมดา หากมัวแต่สืบนิสัยใจคอ แล้วที่เจ้าว่าอยากรีบออกจากจวนเดิมให้เร็วขึ้นเล่า เขาจับจ้องสีหน้านาง ไม่ใช่ว่าควรใช้การนี้ เร่งการแต่งงานเสียเลย ออกอุบายให้ตนเสียหายสักหน่อย บุรุษผู้นั้นคงรีบยกเกี้ยวหามแปดมาแน่ นางหันมามองเขาเขม็ง สีหน้าเดือดร้อน แม้ข้าจะอยากรีบออกจากจวนเก่าก็จริง แต่หาใช่จะยอมแลกด้วยชื่อเสียงย่อยยับป่นปี้ นางเกือบจะตะโกน แต่ก็พยายามข่มใจ ปรับน้ำเสียงลง มารดาที่สิ้นไปแล้วของข้า นางรักถนอมข้ายิ่งนัก นางเฝ้าสั่งสอนให้ข้ารักในศักดิ์ศรี รักษาชื่อเสียงดีงาม สั่งสมคุณธรรม ชั่วชีวิตนี้ ข้าแม้จะมีเรื่องไม่ดีอยู่บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่ทำแน่ คือปล่อยให้ชื่อเสียงตัวเองเหม็นคาว สิ่งที่ท่านพูดมานั้น หากจวนตัวแล้วข้ายอมตายเสียยังดีกว่า ทำลายชื่อเสียงของตน จำเป็นต้องรักชื่อเสียงถึงเพียงนั้นหรือ เขาถาม หลิวเจ้าเว่ยก้มหน้า เพื่อซ่อนรอยยิ้มหยันที่ไม่อาจปิดได้มิด บุรุษกับสตรีนั้นแตกต่าง ผู้ชายมีข้อด่างพร้อย แต่หากไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน คนก็พากันลืมเลือนได้ง่าย แต่กับสตรีนั้น แม้ไม่มีผู้ใดเดือดร้อน แต่ตราบาปไม่เคยจางหาย เหมือนดังแผลเป็นที่ท่านว่า หากมีแล้วก็จะกลายเป็นตัวราคีไปชั่วชีวิต ดังนั้นหากชื่อเสียงด่างพร้อยแล้ว ก็จะกลายเป็นสิ่งให้ผู้อื่นขุดคุ้ยไปนานเท่านาน ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงเสียหายครั้งแล้วครั้งเล่าหรอกหรือ ที่ชักนำนางสู่ความตาย ไม่ใช่บุรุษตรงหน้านี้หรอกหรือ ที่เชื่อประวัติด่างพร้อยของนางจนหมดใจ รอยยิ้มของเจ้าเว่ยเกือบประคองเอาไว้ไม่อยู่ วูบหนึ่งนางรู้สึกสะอิดสะเอียน ที่ต้องเสแสร้งเพื่อใกล้ชิดเขา แต่ไม่นานก็ปลอบใจตัวเองให้สงบ มองชายหนุ่มผู้สูงส่งเหนือคนทั้งใต้หล้า ดูแววตาที่ใช้มองอาหารอันโอชะ วันใดข้าจะแต่งงาน ข้าจะแต่งอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ให้สมกับที่มารดาข้าวาดหวังไว้ แม้ยามนี้จะต้องอดทนอดกลั้น แต่ข้าไม่อาจเอาเรื่องร้อนใจของตน มาแลกกับชื่อเสียงที่ประคับประคองมาทั้งชีวิตหรอกเจ้าค่ะ ดูถ้าเป็นสตรีเช่นเจ้านี่ไม่ง่ายจริงๆ เขาถอนหายใจ วูบหนึ่งในความคิด มีบางสิ่งที่ยุ่งยากปรากฏขึ้น แต่เขาเลือกปัดมันทิ้งไป ชีวิตใครก็ไม่ง่ายทั้งนั้น ข้าเพียงเปรียบเทียบให้ท่านเห็นชัด แต่ใช่ว่าข้าไม่รู้ว่าชีวิตบุรุษก็มีส่วนที่ยากลำบาก ให้ประคับประคอง นางยิ้มเอาใจเขา กว่าจะมาเป็นขุนนางที่ฮ่องเต้โปรดปรานจนถูกเรียกให้ตามเสด็จมาด้วย คงไม่ง่ายแน่ นับว่าใต้เท้าเสี่ยวเมามีความสามารถยิ่งนัก แค่ได้ตามเสด็จก็นับเป็นคนมีความสามารถแล้วหรือ เขาเลิกคิ้วแย้มสวน ควรบอกนางหรือไม่เล่าว่าขุนนางบางคนที่ได้ตามมาเพราะชื่อสกุล หาได้มีความสามารถอันใดให้เป็นที่จดจำ ไม่นับเป็นคนมีความสามารถหรือ แม้อาจจะไม่ใช่ขุนนางที่ช่วยเหลือราษฎร แต่คนที่ดำรงตนให้ฮ่องเต้ให้ความสำคัญได้ ไม่นับว่ามีความสามารถหรือเจ้าคะ คนที่ไม่ต้องทำงานหนักสร้างชื่อ แต่ฮ่องเต้ไม่อาจปล่อยปละเขา คนเช่นนี้ข้านับว่ามีความสามารถยิ่งแล้ว นางวางโคมไว้ตรงกลางระหว่างคนทั้งคู่ แล้วเท้าคางกล่าวเนือยๆ เจ้าคิดว่าฮ่องเต้เป็นคนเช่นไร จู่ๆเขาก็อยากรู้ว่าตนในสายตานางเป็นอย่างไร หลิวเจ้าเว่ยแซงยิ้มเพลสายหน้า ใต้เท้า ท่านอย่าหาเรื่องให้ข้าน้อยต้องถูกจองจำเลยเจ้าค่ะ มีอย่างที่ไหนให้สตรีวิจารณ์ฝ่าบาท ข้ายังอยากมีชีวิตอยู่นะเจ้าคะ นางกล่าวกลัวหัวเราะ พลอยทำให้เขายิ้มกับท่าทางฉลาดเอาตัวรอดของนาง ที่นี่มีเพียงข้ากับเจ้า ยังต้องกลัวผู้ใดมาได้ยินด้วยหรือ เขาดูแล้วเห็นนางยังลังเล ก็กล่าวสำทับอีก มิใช่เจ้าบอกว่าเราเป็นสหายกันหรอกหรือ เหตุใดไม่ไว้ใจข้าเสียแล้วเล่า นางมองตอบเขาครู่หนึ่ง ก็ทำปากยื่นอย่างน่ารักก่อนเอ่ย สำหรับราษฎรในใต้ล่า ฝ่าบาทย่อมเป็นฮ่องเต้ที่ดี นางว่า เพราะเหตุใด ช่วงหลายปีที่เกิดเพศภัยในหลายหัวเมืองของต้าถง พระองค์ยอมสละทรัพย์ในท้องพระคลังจนเกือบหมด ทั้งยังไม่นิ่งนอนพระทัยแก้ปัญหา เท่านี้ก็นับว่าเป็นฮ่องเต้ที่มีคุณธรรมสูงส่งแล้ว นางว่าง่ายๆ แล้วสำหรับเจ้าเล่า สำหรับข้า นางหยุดคิดครู่หนึ่ง สำหรับข้าแล้ว โอรสสวรรค์เป็นผู้ที่ข้าไม่อาจเอื้อม ชั่วชีวิตนี้ข้ายังไม่เคยได้เข้าเฝ้า แม้แต่พระพักตร์ก็ยังไม่เคยเห็น แต่รู้สึกได้ว่าต้องทรงน่ากลัวมากแน่ น่ากลัว เขาทวนเสียงเข้ม ไม่สิ ต้องเรียกว่าน่าเกรงขามใช่หรือไม่ บุรุษที่มีอำนาจเหนือใต้หล้า แค่ทรงเบื่อก็สั่งประหารคนเล่นได้ คนเช่นนี้ย่อมต้องน่าเกรงขามแน่ ฝ่าบาทไม่เคยสั่งประหารคนแก้เบื่อ เขาขมวดคิ้วเอ่ยแก้ต่าง คิดว่าตนเคยไปทำเรื่องพรรค์นั้นเมื่อไหร่กัน ข้าน้อยไม่ได้บอกว่าทรงทำ แต่บอกว่าทรงทำได้ นางแก้ตัว ว่ากันว่าอยู่ใกล้ฮ่องเต้ก็เหมือนอยู่ใกล้พยัคฆ์ ใต้เท้าเองก็ต้องระวังตัวให้ดีเล่า วันใดเห็นว่าฝ่าบาทอารมณ์เสีย ก็อย่าไปแหย่เชียว เกิดรับสั่งประหารท่านขึ้นมาจะยุ่ง ทรงไม่ประหารใครพร่ำเพรื่อหรอก เหตุใดนางคิดว่าเขาสั่งประหารคน ราวกับใบไม้ร่วงเช่นนี้เล่า ในพระทัยรู้สึกคล้ายกับว่า พระองค์กำลังถูกกล่าวหา แต่ไม่อาจแก้ต่างให้ตนเองได้ ใครจะรู้ หญิงสาวหัวเราะ มองไปรอบกาย ก็พบว่าตนออกมาจากบริเวณสระบัวพันสายแล้ว ข้าจำได้ว่าในวังหลิ่งซานมีน้ำตก เสียดายที่มีกฎข้อห้าม สงวนให้เพียงขุนนางชั้นสูง กับเชื้อพระวงศ์เข้าชม ไม่เช่นนั้นข้าจะไปดูด้วยตาตนเองแน่ นางนึกขึ้นมาได้ เจ้าอยากเห็นหรือ ท่านอย่าบอกนะ ว่าจะพายไปให้ถึงน้ำตกเลย นางว่าทะเลน ตัวโง่งม ใครจะพายพาเจ้าไปไกลถึงเพียงนั้น หากเอื้อมถึง เขาคงจะเคาะหัวนางอีกสักที แต่ก็ทำได้แค่เอ็ดไปไม่จริงจัง มองนางหัวเราะชอบใจที่ได้แหย่เขา เรือแล่นไปตามทางน้ำที่ไม่แคบนัก ตลอดสองข้างทางเป็นอุทยานที่แสนงดงาม เสียดายก็แต่ยามค่ำคืนเช่นนี้ เจ้าเว่ยไม่อาจชมสีสันของมันกับตาได้ นั่น หญิงสาวร้องขึ้น พลางชี้นิ้วไปยังกลุ่มแสงสีอ่อน ที่ส่องสว่างระยิบระยับใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง หญิงสาวตื่นตะลึงหันมาสบตาเขา ที่รอดูสีหน้านางอยู่อย่างพอใจ ใต้เท้า ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่หรือไม่ ภาพที่เห็นนั้นไม่ต่างจากในฝัน หิ่งห้อยนับพันกำลังบินวนเหนือพุ่มดอกไม้ แสงสว่างของพวกมันทำให้สีสันของดอกไม้เหล่านั้นปรากฏเรืองรองขึ้น ทั้งยังจับกลุ่มกันอยู่ตามต้นลำพู ทำให้ภายใต้กิ่งใบที่แผ่ขยาย ต้นไม้ต้นนี้ราวกับกำลังเปล่งแสงอยู่ในความมืด ชายหนุ่มเอาเรือจอดเทียบตลิ่งก่อนจะก้าวลงไปก่อน เขาส่งมือมารอรับนาง ที่ยังตะลึงงันอยู่กับความงดงามของธรรมชาติ หญิงสาวหันมายิ้มกว้างสดใส ยอมวางมือนิ่มบนฝ่ามือใหญ่ของเขา แล้วก้าวขึ้นจากเรือ ดวงตาของนางส่องประกาย ไม่ต่างจากแสงของหิ่งห้อย หญิงสาวจดจ้องภาพตระการตาตรงหน้าไม่ยอมวาง จนเขาต้องจับจูงเดินให้แน่ใจ ว่านางจะไม่ล้มลงไป เพราะเหม่อมองทิวทัศน์ ดวงหน้าสวยแต้มไปด้วยรอยยิ้มกระจ่างกับสีหน้าทึ่ง นางไม่เคยพบเห็นความงามเช่นนี้จะจะกับตามาก่อน เมื่อได้เห็นแล้วก็ชวนให้คนจินตนาการถึงสวงสวรรค์ที่บรรพบุรุษเคยจารึกบรรยายความงามเหนือโลกาเสียจริง ว่าจะงามยิ่งกว่าภาพที่นางเห็นนี้สักเพียงใด เจ้าเว่ยหันมาส่งยิ้มให้เขาเป็นระยะ ในตาทอประกายวิบวับปลาบปลื้มจนไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูด ที่นี่เป็นที่ที่ข้าชอบที่สุดในวังแห่งนี้ เขาเล่า งามจริงเจ้าค่ะ งามเสียจนคิดว่าไม่ใช่ของจริง นางยกมือขึ้น ทำท่าคล้ายจะคว้าภาพตรงหน้าเอาไว้ในมือเพื่อพิสูจน์ ชายหนุ่มก้าวถอยไป เพื่อมองภาพนั้นให้กว้างขึ้น มองโฉมสครานที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นเลิศที่สุด ความงดงามของนาง ความงดงามของทิวทัศน์ ไม่มีสิ่งใดด้อยไปกว่ากัน มีแต่จะช่วยยกระดับให้ที่แห่งนี้ดูตระการตาขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว เจ้าเว่ยเก็บดอกไม้ที่ร่วงหล่นอยู่ใกล้ต้นขึ้นมาจากพื้น นางหันมาส่งยิ้มกว้างให้เขา แล้วยกดอกไม้ขึ้นทัดหู ส่งเสียงกั้วหัวเราะถามเขา ใต้เท้าเสี่ยวเมา ข้างามหรือยังเจ้าคะ ฮ่องเต้อู่เหอตี้ทอดพระเนตรริมฝีปากอิ่มที่ผลิยิ้มทรงเสน่ห์กับดวงตาสว่างไสวของนางแล้ว รู้สึกว่าพระทัยไม่สงบ ยิ่งเลื่อนสายตาลงมา มองซั่วทรงที่เด่นชัดไปทุกส่วนของนาง ลำคอของชายหนุ่มยิ่งรู้สึกแห้งผากขึ้นมากระทันหัน นางนั้นมีทุกสิ่งที่สตรีควรมี บางส่วนก็มีจนเหลือใช้เสียด้วยซ้ำ เพียงแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมองนางอย่างถี่ถ้วนเต็มตา มายามนี้เมื่อยืนประจันหน้ากัน ถึงได้แจ้งแก่ใจว่าความเย้ายวนที่ไม่ผ่านการเสริมแต่งนั้นอันตรายเพียงใด ร่างสูงก้าวเข้าไปหาหญิงสาวที่บนใบหน้าเปื้อนไปด้วยความสุข เขาเอื้อมแตะดอกไม้ที่ทัดอยู่ข้างหูนาง ก่อนจะขยับไปดึงปิ่นบนผมนางออก ปล่อยให้ผมยาวที่ถูกเกล้าเอาไว้ ทิ้งตัวลงสยายเต็มแผ่นหลัง ใต้เท้า สยายผมต่อหน้าบุรุษที่ไม่ใช่ญาติ นับเป็นข้อห้ามของสตรี ตากลมช้อนขึ้นมองเขาที่จ้องนาง ราวกับจะกลืนกิน ใบหน้างดงามราวกับปีศาจจำแลง ก้มต่ำลงมาจนเจ้าเว่ยรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาของเขา เช่นนี้งามกว่า เขาว่าพร้อมกับเอื้อมมือไปโอบเอวคอดกิ่วของนาง ท่าน ในตาของหญิงสาวทอแววสับสน นางเพิ่งเอ่ยปากเรื่องชื่อเสียงที่ต้องรักษา แต่เขาซึ่งเป็นบุรุษกลับแตะต้องกายนางเช่นนี้ หากมีผู้ใดล่วงรู้ หากไม่อยากรับรู้ ก็หลับตาลงเสียเถอะ เขาเอ่ยเสียงซื่อ เจ้าเว่ยว้าวุ่นใจไม่น้อย ก่อนจะหลุบตาลงต่ำ ปิดเปลือกตาลง ตามฝ่ามือของเขาที่เอื้อมลงมาปิดตานาง วูบหนึ่งหญิงสาวรับรู้ว่าอีกฝ่ายเข้ามาชิดตน มีแรงน้อยๆกระทบกับใบหน้านาง ให้พอรู้สึกก่อนจะหายไป พร้อมกับมือที่ปล่อยจากใบหน้าของนาง เจ้าเว่ยช้อนสายตาขึ้นสบกับสายพระเนตรแพรวพราวละมุนละไมของชายหนุ่ม นางสับสนว่าเขาเพิ่งกระทำสิ่งใดลงไป ตอนที่นางหลับตา แต่ในฐานะที่ตนเป็นสตรีที่รักชื่อเสียง นางจึงได้แต่เอียงคอลง ทำราวกับเอียงอายไม่คุ้นชิน ไม่กล้าแม้แต่จะปริปากถามเขา เรื่องนี้จะไม่มีผู้ใดล่วงรู้ เขาให้คำมั่น โฉมสะคานกัดริมฝีปาก พลิกตัวหันไปจ้องทางอื่น โดยที่มือบนเอวของนางไม่คิดจะคลายออกปล่อยให้หญิงสาวเป็นอิสระ หญิงสาวแก้มแดงระเรื่อขึ้น เมื่อต้องใกล้ชิดกับบุรุษเช่นนี้ นางมีท่าทางเขินอาย วางตัวไม่ถูก จึงยืนแข็งทื่อปล่อยให้เขาโอบเอาไว้นิ่งๆ แต่ภายใต้จริตการเอียงอาย ราวกับดารุณีน้อยนั้น ดวงตาของหลิวเจ้าเว่ยกับกระด้างชัด สุดแสนไร้อารมณ์ ชายหนุ่มยิ้มพึงใจ เมื่อหญิงสาวไม่ขัดขืน แต่ก็ไม่รีบฉวยโอกาส ใช้วันนี้ทอดสะพานครั้งใหญ่ให้เขา แก้มที่ขึ้นสีแดงระเรื่อนั้น ก็ชวนให้ดวงใจของบุรุษฟูฟ่องจริงๆ ความโปรดปรานของโอรสสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่จะได้รับมาง่ายๆ แต่สตรีผู้นี้เพียงพบพานไม่กี่ครั้งก็สามารถดึงความสนพระทัยได้แล้ว เขากระชับอ้อมกอด พลางจรดริมฝีปากลงบนกลุ่มผมของนาง ทอดสายตาไปไกล ยังทิวทัศน์ที่ตนเคยชมเพียงลำพังเสมอมา ไม่ว่านางคิดเข้าหาเขา เพราะเขาเป็นขุนนางผู้มีอำนาจ หรือเพราะเขาเป็นฮ่องเต้ ชายหนุ่มหาได้ใยดี เขาเพียงต้องการรอดูว่านางจะทำสิ่งใดต่อไป นางหวังประโยชน์สิ่งใดจากเขา แล้วนางจะทำอย่างไรให้ได้มา เขาจะยอมปล่อยให้นางคิดว่าตนเองเป็นผู้ล่าต่อไปอีกสักพักแล้วกัน ภายในคุกใต้ดินของพระตำหนักฤดูร้อน เฉินหลงปัวกำลังนั่งขาสั่น เขาหาวครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่มือสังหารที่จับมาได้นอนโหยหวนอยู่บนพื้น มีเซี่ยจงหานถือแส้คอยฟาดมันจนแผ่นหลังแตกยับ เลือดอาบเสื้อ เฉินเฟยฉีมองภาพนั้นด้วยดวงสีหน้าไร้อารมณ์ ดังว่าเสียงโอดครวญขอความเมตตาเป็นเพลงพิณที่ขับกล่อมให้คนง่วงก็ไม่ปาน เขาหาวแล้วหาวอีก ในใจอยากกลับไปนอนเสียเหลือเกิน ท่านแม่ทัพ เซี่ยจงหานเก็บแส้แล้วหันมามองเขา หืม มันไม่ยอมพูดแน่ อีกฝ่ายรายงาน คิ้วเข้มเลิกสูงขึ้น คล้ายไม่เห็นความสำคัญ ถ้ามีปากแล้วไม่พูด เช่นนั้นจะเก็บลิ้นมันไว้ทำไมนักโทษได้ยินเช่นนั้นแล้วยิ่งผวา หันมองเฉินเฟยฉีทีหนึ่ง มองเซี่ยจงหานทีหนึ่งด้วยอารามตระหนก แต่นี่คนสุดท้ายที่มีชีวิตอยู่แล้วนะขอรับ มือสังหารคนอื่นถูกฆ่าตั้งแต่ก่อนจับได้ หรือพวกที่จับมาก็ไม่อาจทนรับทันทรมานไหว พากันกัดลิ้นตายไปหมด เช่นนั้นก็ต้องเก็บปากมันไว้สินะ เฉินเฟยฉีถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ตัดลิ้นไม่ได้ก็เฉือนจมูก ตัดหู ควักลูกตา ตัดแขนตัดขา ตัดมันทุกอย่าง เหลือแค่ปากมันไว้ก็แล้วกัน ใต้เท้า ได้โปรด ข้าไม่รู้อะไรจริงๆ นักโทษได้ยินคำนั้นแล้วสะดุ้งเฮือก รีบร้องขอความเมตตาขึ้น เซี่ยจงหานยิ้มเหี้ยมเกรียม เช่นนั้นเริ่มจากมือก่อน ดีหรือไม่ขอรับ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ